วันนี้เรามาทดสอบนะ ทดสอบว่า หน้ากากอนามัยอ่ะ เนี่ยหลายรุ่นเลยมาดูหลายรุ่นเลย หลายรุ่นเรามาดูว่าประสิทธิภาพอ่ะมันต่างกันยังไง แต่ทดสอบอย่างนี้นะ อันนี้ผมมีเครื่องดูด เบาๆไม่แรง เนี่ยเครื่องดูดไม่แรง เดี๋ยวผมมี ผงสีดำนะ ว่าผงสีดำตัวนี้มันจะผ่านหน้ากาก ได้หรือไม่ได้ ถ้าผ่านได้ก็คือ กรองไม่ดีใช่ไหม แล้วก็เปรียบเสมือนว่าผงตัวนี้มันเป็น ฝุ่นและการฝุ่นละอองเนาะ คงใหญ่กว่าแบคทีเรียไวรัสเยอะเนาะเราแค่บอกว่าเป็นฝุ่นละอองกันฝุ่นแล้วกันนะตัวเนี้ยกันฝุ่นแล้วกันนะตัวเนี้ย หน้าผ้าก่อนนะโอเค เราเสียของอีกแล้วเนี่ย เอากรรไกรมา วิธีทดสอบก็คือเราเอาตัวนี้จำลองเราหายใจเข้านะ หายใจเข้าเนาะเราใช้เครื่องนะ อันนี้หายใจเข้า แล้วก็เอายางรัดเนาะ รัดไว้ นะรัดไว้นะ ทีนี้เราก็ใส่ ฝุ่นนะฝุ่นเนาะ แล้วก็ใส่ฝุ่นไป แล้วก็ใส่ฝุ่นไปเนาะ ผมเอาตัวนี้ มาตากตรงนี้ไว้ ถ้าผงตัวนี้ดูจากตรงนี้เมื่อไหร่มันก็ต้องพุ่งออกใช่ป่ะจากตรงนี้ไว้ เราดูว่า มันผ่านตัวนี้ไหม อันนี้ก็ฝุ่นนะไม่ใช่แบคทีเรีย ไวรัสถ้าแบคทีเรียไวรัสเล็กกว่านี้อีกเยอะใช่ป่ะ ดูว่าฝุ่นอย่างเนี้ย ปล่อยแล้วนะ อุ้ย ผ่านทะลุ ไม่เหลือเลย หน้ากากชุดชั้นในก่อนเนาะ โอ้โห โอ้โหไม่เหลือ ไม่เหลือ เอาผ้านะ มากระเป๋านี้นะ โอ้โหไม่เหลือเห็นหรือยังเต็มเลย พุ่งเลยเห็นปะ พุ่งเลย ใช่ป่ะไก่ใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ใช่ไหม อุ้ย โอ้โหไม่เหลือ อ่ะตัวกรองอีกตัวหนึ่ง ที่เขาขายกันนะเหมือนผ้าเช็ดมือใช่ป่ะ
กระดาษเปียก
ใช่ไหมกระดาษเปียกใช่ป่ะ
เหมือนกระดาษ
เหมือนกระดาษเปียกอ่ะเนี่ยดู แล้วเหมือนกระดาษเปียกอ่ะ โอเคดูดปุ๊บ โอ้ ไม่เหลือ หน้ากากที่มีตัวกรองนะเนาะราคาที่ค่อนข้างแพงอ่ะ ตัวนี้บางนะ โอเค เห็นหรือยัง มีไหม ไม่มี เห็นไหมเต็มเลยทั้งเห็นไหมตัวกรองเห็นหรือยัง
อืม
ถูกตาไว้ตรงนี้หมด
แล้วชั้นที่สามออกไหมคะ
ชั้นที่สาม ชั้นที่สามเห็นหรือยัง
ไม่มี ไม่มี
ชั้นที่สามไม่มีเข่าจั่วเลยเห็นหรือยัง แผงอ่ะตัวกลางๆเลยตัวนี้ มาตัด เห็นหรือยัง ไม่มี ไม่มี เรามาดูหน้ากากรุ่นถูกนะ มี รุ่นนี้ มีรอดผ่าน ทีนี้เรามาดู ถ้าผ่านตรงนั้นได้แสดงว่าตัวกรองตัวเนี้ยทะลุ ทะลุเห็นไหม เห็นไหมทะลุ เห็นไหม ถ้าทะลุนิดนึงมันก็ผ่านตรงนี้ได้ หน้ากากอนามัยมีตัวกรองอ่ะเห็นไหมตัวนี้คือตัวกรอง ตัวกรอง อันนี้คือชั้นนอกสปัมบอลนะอันนี้ตัวกรองนะอันนี้คือชั้นในสปัมบอลนะ เราดูภายนอกดูไม่ออก ใช่ไหม แต่ว่า สาธิตให้ดูแล้วกันประมาณว่า ตัวกรองอ่ะของหน้ากากอนามัยอ่ะเหมือนตัวมงลวด นายงเข้าไม่ได้นะแมลงสาบเข้าไม่ได้นะจิ้งจกเข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้เหมือนมุ้งลวดนะตัวเนี้ย แต่สปัมบอลนะขยายแล้วเหมือนตัวนี้มาเหมือนตาข่ายเข้าใจยัง หนูก็เข้าได้แมลงสาบยุงจิ้งจกตุ๊กแกเข้าได้หมดอะสปัมบอลเหมือนตัวนี้ หน้ากากที่ ทำจากผ้าก็รูใหญ่เท่านี้